โอ้โห น่ารักมากเลย จะถ่ายทำไมเหนื่อยตากล้อง คิดว่าร้อยไง ถ่ายจังเลย หน้าปัดไหมเนี่ย ไม่น่ารักเลย โมกถ่ายอีกได้ ถ่ายอยู่ได้ ถ่ายอยู่ได้ เดี๋ยว คลิปนี้ลง YouTube อะไร เดี๋ยวโดนแน่ ในที่สุด ก็หลับได้สักที หลับ ไม่หลับนะ หลับ ไม่หลับ หลับ หลับสักทีเถอะ ขอร้อง หลับ หลับเหอะ หลับเหอะ หลับ บอกให้หลับไง บอกให้หลับไง จะมีเรื่องไง บอกให้หลับ ยัง ยังอีก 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 หลับ ตากล้องถ่ายจังนอนไม่หลับ อุ้ย ไม่หลับแล้ว ไปแล้ว